แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับท่านผู้ชมครับ ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่คลิปตั้งชื่อน่ากลัวนะฮะตั้งชื่อว่าวณิพกพเนจร เป็นคลิปเสียงความยาว ยี่สิบเอ็ด นาทีเป็นการพูดคุยเดี๋ยวก่อนจะไปฟังกันเนี่ย ผมสรุปเนื้อหานิดนึง
ค่ะ
เป็นการคุยกันระหว่างชายวัยรุ่นสองคนหญิงวัยกลางคนหนึ่งคนแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นห้องประชุม ชายในคลิปที่มีการเรียกในทำนองผอ.หนึ่งคน เนื้อหาช่วงแรกเสียงผู้ชายที่ฟังเป็นเสียงผู้บริหาร พูดถึงการหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายวงโยธวาทิตไปแข่งขันต่างประเทศ พูดถึงการทำหนังสือไปขอภาคเอกชนหลายรายคาดว่าจะได้เงินสิบสามล้านแต่ยังไม่ได้เงินตอนนี้ เพราะบริษัทต่างๆต้องการดูผลงาน ก็มีการพูดว่าให้ไปแข่งในที่ที่ได้ถ้วยรางวัลที่แน่นอนก็คือที่เนเธอร์แลนด์ เพราะถ้าด้วยถ้าได้ถ้วยรางวัลแล้ว บริษัทห้างร้านก็พร้อมจ่ายเงินสนับสนุนอย่างต่ำสิบล้าน เสียงของผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นผู้บริหาร พูดถึงการของงบประมาณจากรัฐบาลใช้งบกลางเก้าล้านสี่ได้ทำเรื่องไปแล้วสองครั้งแต่ยังไม่ได้ อ้างว่าต้องรอคุณจาตุรนต์ฉายแสงเป็นผู้เซ็นอนุมัติ และแม้จะเซ็นให้ก็ต้องรอกกตอนุมัติอีกทีกว่าจะได้เงินหลังจากกลับมาจากเนเธอร์แลนด์อย่างแน่นอน อันนี้พูดถึงวงโยธวาทิตซึ่งตามข่าวคงทราบกัน
ค่ะ
ว่าไปรอคุณตันอยู่ที่อารีนาเทนตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงตีห้าครึ่ง คุณตันก็เอาเงินมาให้สามล้านหนึ่งแล้วก็ติติงว่าอย่าใช้วิธีการอย่างนี้อีก ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ย้อนกลับมาในคลิป ย้อนกลับมาในคลิป เสียงที่ถูกระบุว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยบอกนะครับบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่า ผู้บริหารอ่า เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เหมือนทางรัฐบาล
ฝั่งของรัฐมนตรีคงไม่เซ็นให้รัฐบาลคงไม่เซ็นให้แต่ผมมีวิธีการเล่นงาน
ค่ะใช่ ค่ะ
โดยเอาเงินเอกชนไป พอกลับมาได้ถ้วยแล้วนี่เป็นเสียงพูดในคลิปนะฮะหมาพวกนี้มันจะเอาหน้าสลอนเหมือนคราวที่แล้วที่ได้ตามหลังเชื่อผมสิ ทีนี้จะหาเสียงหรือเลือกตั้งจะไม่เอาพวกนี้เหรอ ในคลิปเนี่ยมีเสียงผู้ชายทักท้วงว่ารายการแข่งที่เนเธอร์แลนด์ ศักดิ์ศรีเทียบไม่ได้กับรายการแข่งที่อเมริกา ผู้ชายที่ถูกเรียกว่าผู้บริหารคนนี้เนี่ยบอกว่าตรงนี้ครูไม่รู้หรอก ตอนนี้บ้านเรามองที่ trophy ไม่ได้มองที่ลำดับโลกว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ ขอให้ได้ trophy หรือขอให้ได้ถ้วยมาเถอะ ต่อมาในคลิปมีการพูดถึงการหาเงินสามล้านหนึ่งเป็นค่าเดินทางไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์ ฝ่ายผู้ชายเสียงที่ถูกระบุว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยพูดว่า โรงเรียนไม่มีให้ถึงมียี่สิบล้านครูก็เซ็นให้ไม่ได้เพราะจะทำให้ติดคุกเพราะไม่ได้ทำเรื่องระบุใช้เงินรายได้ของสถานศึกษา เสียงของผู้บริหารคนนี้ตามคลิปเนี่ยระบุว่า มีทางเดียวที่จะไปได้คือยืมเงินเอกชนไป และเมื่อได้ถ้วยเอกกลับมาเมื่อไหร่ พวกนี้จะเทให้หมด แล้วเราจะได้เงินฟรีอีกประมาณ แปดถึงเก้า ล้าน มีเสียงผู้หญิงขึ้นพูดขึ้นมาว่าผู้ประสานงานมีจ่ายมีการจ่ายเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ
ทั้งอเมริกาทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วเกือบสองล้านบาทถ้าไม่ไปเนเธอร์แลนด์ก็เท่ากับทิ้งเงินเปล่าๆไปเลยเกือบล้านก็ต้องหาเงินไปคืนให้เขา
ในคลิปเสียงบางช่วงยังบอกต่อไปว่า
มีการพูดถึงขั้นว่าให้เอาวงไปขอเงินที่หน้าบริษัทน้ำดื่มรายใหญ่แห่งหนึ่งแต่ก็ถกเถียงกันเรื่องเวลานะคะว่าจะต้องได้เงินจำนวนสามล้านหนึ่งแสนบาทภายในเก้าโมงก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปว่าทางวงเนี่ยบอกว่าจะต้องเอาเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบิน
เก้าโมงเช้าของวันจันทร์ที่แล้ว
ใช่วันที่ยี่สิบสี่ก็เลยพยายามคิดหาสปอนเซอร์รายอื่นๆรวมไปถึงมีการพูดกันถึงเรื่องการหาเงินโดยการกู้นอกระบบด้วยแต่เสียงผู้ชายที่ถูกระบุว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยบอกว่าให้เอาบริษัทก็เลยมีคนหนึ่งในวงสนทนาพูดขึ้นมาถึงชื่อคุณตันอิชิตันก็บอกว่าให้ไปที่อารีนาเทนให้ไปนั่งคุกเข่าสักสามชั่วโมงกลางไวนิลและให้โทรศัพท์เรียกสื่อมวลชนมาเชื่อว่าเรื่องนี้จะถึงคุณตันแล้วก็จะได้ขอยืมเงินสามล้านหนึ่งแสนบาทกลับมาจะคืนกี่บาทก็ว่าไปว่าอย่างนั้นนะคะในคลิป ช่วงท้ายคลิปเสียงผู้ชายที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้บริหารก็พูดขึ้นมาว่าจะทำอะไรก็ทำแต่อย่าบอกนะว่าผอ.กับรองเนี่ยอยู่เบื้องหลังให้บอกว่ามาเรียกร้องขอความเมตตาธรรมจากผู้ใจบุญด้วยความคิดของพวกผมเอง
อันนี้ยังต้องรอการยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร แต่คลิปที่ถูกเผยแพร่เมื่อวานนี้ชื่อวณิพกพเนจร ฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
ไปแล้วได้เลยไม่ไม่ครับ
แล้วแล้วค่อยไป
ครับ
อเมริกาอีก
ถ้าสมมติว่า เพราะว่าอันนี้ก็
คือบ้านเราเนี่ยมันยังมันยังมองที่ trophy ไงมันไม่ได้มองที่ลำดับโลกเขาไม่เข้าใจตรง
ครับ เข้าใจ
มันเขาไม่ผู้ใหญ่ยังไม่เข้าใจเลยว่า
ดับเบิลยูจีไอ
ดับเบิลยู บี เอ คืออะไร ดับเบิลยู ไอ บี เอฟ คืออะไร ขอให้ได้มึงได้ถ้วยมาเถอะ
นั่นแหละนั่นแหละเขาไม่
เข้าใจไหม
คือ
เข้าใจเนี่ยถึงเรื่องนี้
ผมกำลังมองว่าตอนนี้ครับ แนวโน้มสำหรับวันพรุ่งนี้ดูริบหรี่ถ้าเกิดว่าเรา
ไอ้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 ตุ้มไปไหนเรียกคนนี้ดิ
เรา เราพุ่งเป้าไปอเมริกาเลยครับ
ก็ได้ไง
ครับ
ทีนี้ผมว่าทำยังไงก็ตามทำเลยผอเนี่ยไม่สนหรอกเพราะผอชี้แจงผู้สื่อข่าวไปแล้ว
ครับ
พอมันเป็นเรื่องแล้วอย่างนี้นะ ทีนี้ถามว่าถ้าจะเซ็นไหมแต่ผมมีความมั่นใจว่าอาจเขาอาจจะเฉย อาจจะเฉยแต่ถามว่าผมมีวิธีการเล่นงานยังไง ไปเอาเงินเองชวนไปเรามีหนีตัวสำรองอยู่แล้วเข้าใจไหมทีนี้เวลากลับมาได้ถ้วยปั๊บเนี่ย หมาพวกนี้มันจะเข้าหน้าตลอดเลยเหรอทีนี้นี่ใช่เหมือนคราวที่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
ใช่ ใช่
เข้าใจไหม
หลายครั้งแล้วฮะ
คราวที่แล้วได้ตามหลัง
เข้าใจไหม เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมได้ตามหลังใช่ไหมเชื่อผมสิ
แต่เวลาแค่นี้ให้พวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับนอกถ้าเราไม่แบบว่าถึงขั้นแบบ public shock แบบปิดถนนหรือว่าแบบไปอยู่หน้าอิชิตันเอ้ยไม่ใช่ปิดถนนไปอยู่หน้าอิชิตันนะครับแล้วก็
เออ
เขาจะมีธุรกิจเขาแหล่งใหญ่ตรงทองหล่อครับ
ทองหล่อ
เราก็ไปนั่งคุกเข่าเลยสักสามชั่วโมงผมว่ายังไงเรื่องนี้ต้องถึงตันคุณตันแล้วก็ขอยืมเงินจากร้านหนึ่งกลับมาคืนกี่บาทว่าไป
เออ เอาหลักฐานให้เขา นี่เอาพูดที่จะจะลืม
อ่าอ่า
ช่วยหน่อยขอยืมหน่อยเดี๋ยว
จะไม่หายนะ
ก็คือต้องคืนนี้ใช่ไหม
ว่าคือ
ต้องเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ต้องไม่ใช่แล้วเสร็จแล้วรูปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยที่ครูแนบไปเนี่ยเธอต้องมีให้เขาดูด้วยนะเนี่ย
เราเอาไวนิลตรงสปอต
ไอ้เนี่ยเนี่ย นี่ไม่ใช่เนี่ยนี่รูปรูปนี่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 เห็นไหมเนี่ย
อันนี้เอาไปใช่
เนี่ยเอาให้เขาดูว่าจะต้องตะแบงอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ ดึงไวนิล Sport Complex ไปครับยืนกลางแค่นั้นเลยจบแล้วผมโทรเรียกหนังสือพิมพ์มา
เอาทำอะไรก็ทำ
อ่า ทำเลย
ทำแล้วครับต้องทำแล้วจนตรอก
แต่อย่าบอกว่าผอกับรองกับ
ใช่ต้องเป็นเด็กต้อง
อย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังนะ บอกว่า
เด็กอยากไป
บอกว่าอย่างนี้บอกว่าไปผอชี้แจงแล้วผอก็จะผูกคอตายอยู่แล้ววันนี้ผอไม่ทำเอาเอาหลักฐานให้ดูเลยแล้วพวกผมก็มาเรียกร้องขอความเมตตาธรรมจากผู้ใจบุญ ด้วยความคิดพวกผมเอง
อ่าตามนั้นได้
พรุ่งนี้ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
คลิปใน ยี่สิบเอ็ด นาทีเศษนะฮะนี่บางช่วงบางตอน ประเด็นสำคัญนอกเหนือจากเรื่องอให้ไปไหนอย่างไร บอกด้วยซ้ำไปว่าถ้วยรางวัลให้ไปได้ถ้วยมาก่อนไม่ต้องเน้นว่าใหญ่หรือเล็กเพราะคนไทยและคนสนับสนุนไม่รู้หรอกว่าแต่ละรายการสำคัญอย่างไรเนี่ยนะฮะขอให้ได้ถ้วยกลับมา
สปอนเซอร์ก็จะวิ่งเข้าหา
แหล่งข่าวบอกนะครับแหล่งข่าวนะฮะ
แหล่งข่าวบอกว่าผู้ที่นำคลิปสนทนาอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เอามาเผยแพร่นั้นเป็นหนึ่งในคณะที่เดินทางไปแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์ค่ะแหล่งข่าวบอกว่าสาเหตุที่มีการเอาคลิปออกมาเผยแพร่เนื่องจากว่าไม่พอใจการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารในช่วงหลังที่มักจะพาดพิงว่ากลุ่มคนนอกที่มาร่วมอยู่ในวงโยธวาทิตเนี่ยมีส่วนในการของงบประมาณในการแข่งขันทั้งๆที่คนที่ปล่อยคลิปแหล่งข่าวบอกว่าตัวผู้บริหารนั่นแหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังก็เลยเอาคลิปที่บันทึกไว้มาเผยแพร่ให้สังคมตัดสิน
ต้องตามกันดูนะครับอย่างที่บอกเป็นน้องๆจริงๆของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยแค่สิบหกคนอันนี้ก็เป็นข้อมูลซึ่ง ก่อนหน้าก็มีคำถามขึ้นมาแต่ก็มีประเด็นอย่างที่ว่าตอนนี้บานปลายกันใหญ่โตครับ ล่าสุดนะครับกลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนสตรีวิทยาสองแนะนำกลุ่มลูกพิกุล ติดต่อเข้าพบผู้บริหารโรงเรียนเมื่อวานนี้เพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึก โดยที่ตั้งแต่ช่วงเช้าวานนี้ก็ปรากฏว่าโรงเรียนแจ้งว่าผู้บริหารเข้ากระทรวงปิดมือถือติดต่อไม่ได้ ช่วงบ่ายประสานว่าจะติดต่อกลับให้เข้าพบวันที่สามเมษายนเกรงจะช้าเกินไป ก็เลยเข้าไปพบเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา แล้วก็ออกเป็นจดหมายเปิดผนึกฉบับที่สาม ระบุคำถามว่าจะดำเนินการอย่างไรกับวงที่ใช้ชื่อโรงเรียนไปขอทุนกับคุณตันจนมีกระแสถึงความไม่เหมาะสม ทางผู้บริหารตอบนะครับว่าจะขอถามจากวงและรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่เดินทางไปให้กลับมาก่อนเพราะไม่รู้เรื่องที่เดินทางไปขอเงินจากคุณตัน ข้อที่สองถามไปว่าทราบหรือไม่ว่าวงที่ใช้ชื่อสตรีวิทยาสอง มีสมาชิกในวงที่ไม่ใช่ศิษย์ปัจจุบันกว่าครึ่ง เหตุใดจึงมีหนังสือขอสปอนเซอร์ไปถึงองค์กรเอกชนต่างๆออกจากโรงเรียน อันนี้เนี่ยมีคำตอบในแถลงการเป็นจดหมายเปิดผนึกของกลุ่มลูกพิกุลว่า ฝ่ายบริหารตอบว่าทีมวงเป็นทีมเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงลูกทีมขั้นตอนยื่นของงบจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการขอจากเอกชน คำถามข้อที่สามจะรับผิดชอบอย่างไรกรณีบุคลากรในวงตอบโต้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยข้อความที่ก้าวร้าวไม่สุภาพขายของ pre-order ทำให้เสื่อมเสียชื่อโรงชื่อโรงเรียน กลุ่มลูกพิกุลเสนอทางออกให้โรงเรียนดำเนินการบทบาทของผู้บริหาร ให้ออกมาขอโทษต่อสังคมอย่างจริงใจ และข้อสุดท้ายเงินสามล้านหนึ่งจะเอาที่ไหนมาคืนคุณตัน ให้เร็วที่สุด แม้ว่าคุณตันจะไม่ขอรับเงินคืน ทางโรงเรียนคาดว่าเงินที่ได้ส่งจดหมายขอความอนุเคราะห์ไปขอสปอนเซอร์จากบริษัทห้างร้านอื่นๆอาจจะรวบรวมได้จำนวนหนึ่ง กลุ่มลูกพิกุลเสนอกลุ่มลูกพิกุลเนี่ยเสนอตัวระดมทุนจากศิษย์เก่าเพื่อจะหาเงินไปคืนคุณตันด้วย ในท้ายของแถลงการพูดถึงคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมา ก็เรียกร้องให้สมาคมศิษย์เก่าสตรีวิทยาสอง
ในฐานะที่เป็นตัวแทนศิษย์เก่าอย่างเป็นทางการให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็ขอให้ดำเนินการพิจารณาให้ทางผู้บริหารโรงเรียนแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นั่นแหละ
ทางกลุ่มก็ยืนยันนะคะว่าจะทำหน้าที่นี้ต่อไปเพื่อปกป้องกอบกู้ชื่อเสียงของสตรีวิทยาสองกลับคืนมา
โอ้โหนี่บานปลายจริงๆแต่อย่างที่บอกนะครับส่วนหนึ่ง เด็กก็คือเด็กนะฮะ แต่ขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็จะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสำหรับการสนับสนุนวงโยธาวิทวงโยธวาทิตต่างๆเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับ